สำหรับคนใต้นะครับ ที่ยังลังเลสงสัยมาแลของผมได้เลย ว่ามันจบหรือไม่จบ ติดตั้งไปแล้วมันเป็นแบบได้ยังไงหลายๆท่านนะครับ อาจจะมองว่าติดตั้งเฉพาะกลุ่มรีสอร์ทโรงแรมจริงๆแล้วใช้ได้สำหรับงานทั่วไปเลยฝนตกสาดรั่วปัญหาจบเลยครับวัสดุตัวนี้มันก็คือแผ่นยางมะตอยครับพี่ลองคิดดูเลยกันว่าเอาแผ่นยางมะตอยไปหุ้มทั้งหลังคาโอกาสรั่วซึมน้อยกว่าวัสดุตัวอื่นไหมการติดตั้งแนะนำว่าให้ใช้ช่างบริษัทของ JP เขามีมาให้ทั้งหมดเลยราคาถ้าว่าแพงไหมถ้าเทียบกับคุณภาพและก็ระยะเวลาการใช้งานถูกยิ่งว่าถูกแล้วครับลองไปเทียบกับสินค้าตัวอื่นที่ผมเคยใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพททีไม่ว่าจะเป็นอายาราจะเป็นสีแพ็คมีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะไม่ยืดหยุ่นกรณีที่ช่างติดตั้งไม่มีความชำนาญเกิดข้อผิดพลาดในการติดตั้งนะครับมันจะเกิดปัญหารั่วซึมตามมาทีหลังค่อนข้างจะเยอะเนี่ยทุกวันนี้ก็น่าจะต้องไหลเปลี่ยนทั้งหมดตัวนี้จบสุดใช้งานจริงนะครับไม่ได้มาอวยเผื่อย้ายบริษัทก็ขายได้ผมไม่มีผลประโยชน์ใดเสียอะไรเลยเพียงแต่ว่ามาเล่าประสบการณ์จริงๆถ้าอย่างลังเลอย่างสงสัยให้มาดูของจริงเลยก็ได้ครับที่บรรเจิดวิลล่านะครับตัวผมเองก็รับราชการเป็นตำรวจอยู่ด้วยเป็นสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสิชลนะครับแล้วก็ประกอบกิจการโรงแรมทำมันจัดสรรถ้าไม่เชื่อก็มาลองมาแลกก่อนครับไม่ใช่ชวนเชื่อแต่ใช่จริงครับ สำหรับคนใต้นะครับที่ยังมองห้าหลังคาอยู่จบในทุกๆเรื่องนะครับไม่รั่วไม่ซึมรูปแบบดีไซน์ได้แนะนำเป็น single roof จากบริษัท JP นะครับตอบโจทย์จบทุกปัญหานะครับการบริการเข้าหัวใจอะ ถ้าคนบ้านเราก็คือมันลงกลางหัวใจเลยไม่มีปัญหาตามหลังมาแน่นอนครับว่าหลังจากการติดตั้งไปแล้วต้องเจอปัญหาอะไรแบบนั้นยังไงเนี่ยแม้สภาพฝนฟ้าแบบเนี้ย มันก็ยังทำให้จบได้ครับ
เจพีพรีเมี่ยมเฮ้าส์ รู้จริงเรื่องหลังคาชิงเกิ้ลรูฟ